นายภูมิวิสารเกษมสุขรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.เปิดเผยถึงการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ประกอบด้วยนายไพโรจน์ทินโนอดีตเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตปทุมวันโดยเจ้าหน้าที่จับกุมได้ที่บ้านพักในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี และนายสงบหรือภัทรพลหอมสมบัติอดีตเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ร่วมกับนายไพโรจน์รีดเงินนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยจับกุมได้ที่อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายภูมิวิสารกล่าวว่าการจับกุมนายไพโรจน์และนายสงบครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการนำเสนอภาพข่าวของเจ้าหน้าที่เทศกิจสองรายเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวและนักลงทุนชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยโดยมิชอบด้วยกฎหมายเหตุเกิดที่ริมคลองหลอดสนามหลวง และมีพลเมืองดีช่วยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน หลังจากสำนักงานปปท.ทราบเรื่องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการสืบสวนติดตามจนทราบตัวผู้เสียหายชาวต่างชาติทั้งสองรายเชิญตัวมาสอบถามให้ข้อมูลโดยปมเหตุของการรีดไถเงินดังกล่าวนักท่องเที่ยวอ้างว่าอดีตเจ้าหน้าที่เทศกิจทั้งสองคนกล่าวหาว่าทิ้งเศษบุหรี่ในที่สาธารณะต้องมีโทษปรับก่อนที่จะฉกฉวยเอากระเป๋าเงินในกระเป๋ากางเกงของนักท่องเที่ยวและหยิบเงินออกไปก่อนที่จะมีพลเมืองดีมาช่วยเหลือและถ่ายคลิปไว้อดีตเจ้าหน้าที่เทศกิจสองรายจึงได้คืนเงินให้กับนักท่องเที่ยวและขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วเราก็ได้ดำเนินการตามอำนาจและหน้าที่ของสำนักงานปปท.ในการตั้งแต่แสวงหาข้อเท็จจริงจนไปถึงชั้นไต่สวน
ค่ะ
จนเข้าคณะกรรมการปปท.คณะกรรมการปปท.ก็ชี้มูลให้ เทศกิจ ทั้งสองรายเนี่ยมีความผิดครับ
อืม ภายหลังสำนักงานปปท.ทำการสอบสวนและสรุปสำนวนแล้วเสร็จมีมติชี้มูลว่าการกระทำของนายไพโรจน์และนายสงบมีความผิดจึงออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาแต่ทั้งสองคนไม่มารายงานตัวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีจึงขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับไว้ รองเลขาปปท.ยังกล่าวด้วยว่าเรื่องดังกล่าวสำนักงานปปท.โดยศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติเล็งเห็นความสำคัญของการอำนวยความยุติธรรมให้กับนักลงทุนชาวต่างชาติจึงดำเนินการติดตามคดีเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจหน้าที่ในการรังแกนักลงทุนหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนที่เข้ามาในประเทศไทยด้วย